หลังจากการประกาศอิสรภาพณเมืองแครงและชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในยุทธหัตถี อยุธยาภายใต้การปกครองของสมเด็จพระนเรศก็แผ่ขยาย ภาพอันยิ่งใหญ่ของพระนครศรีอยุธยา แสดงถึงความรุ่งเรืองและอำนาจหลังชัยชนะครั้งสำคัญ พระองค์ทรงรวบรวมหัวเมืองให้เป็นปึกแผ่น ทรงจัดระเบียบการปกครอง สร้างความมั่นคงแก่ราชอาณาจักร และทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะป้องกันภัยคุกคามจากเมืองอื่นอย่างถาวร แผ่นดินในพม่าแตกเป็นหลายเสี่ยง และเมืองตองอูซึ่งเคยเป็นพันธมิตรกับหงสาวดี ได้กระทำการอันไม่เป็นที่พอพระทัยต่อพระนเรศหลายประการ เพื่อตัดกำลังข้าศึก และขยายอิทธิพลของสยามให้มั่นคง ทรงมีพระราชดำริที่จะยกทัพใหญ่ ไปตีเมืองตองอู ศูนย์กลางอำนาจอีกแห่งของพม่าในขณะนั้น การตัดสินพระทัยครั้งนี้ แสดงถึงความกล้าหาญและวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระองค์ที่จะไม่รอรับศึก แต่จะชิงลงมือเพื่อความได้เปรียบ ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม พระนเรศทรงสั่งให้เตรียมกองทัพครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อยุธยา รวมไพร่พลนับแสน ถูกระดมมาจากทั่วทุกสารทิศ ช้างม้าอาวุธยุทโธปกรณ์ และเสบียงอาหารจำนวนมหาศาล ถูกจัดเตรียมอย่างเร่งรีบ เพื่อรองรับการเดินทางระยะไกล และภารกิจอันใหญ่หลวงนี้ กองทัพใหญ่ของอยุธยาเคลื่อนทัพออกจากพระนครในปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ท่ามกลางเสียงโห่ร้องอวยชัย ของทหารอยุธยามุ่งหน้าสู่เมืองตองอูในพม่า เส้นทางการเดินทัพสู่ตองอูนั้น แสนยาวไกลและทุรกันดารต้องผ่านป่าเขาลำเนาไพรและแม่น้ำหลายสาย ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการขนส่งกำลังพลและเสบียง การเดินทางที่ยาวนานและยากลำบากเริ่มส่งผลต่อเหล่าทหาร ความเหนื่อยล้า โรคภัยไข้เจ็บ และสภาพอากาศที่แปรปรวน คือศัตรูที่มองไม่เห็น ซึ่งเริ่มคุกคามชีวิตของพวกเขา สมเด็จพระนเรศที่ทรงนำทัพด้วยพระองค์เอง ทรงลงจากหลังช้าง ดูแลทุกสุขของเหล่าทหาร พระองค์เป็นศูนย์รวมจิตใจให้กับกองทัพทหาร ที่ยังคงต้องมุ่งหน้าสู่เมืองตองอูต่อไป หลังจากใช้เวลาเดินทัพนานแรมเดือน ในที่สุดกองทัพอยุธยาก็เดินทางมาถึงบริเวณชานเมืองตองอู ในราวเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมืองตองอูเป็นเมืองที่มีกำแพงแข็งแกร่งและมีป้อมปราการอันแน่นหนา การจะเข้ายึดเมืองได้ต้องใช้กำลังพลเข้าตี ภาพของเมืองตองอูที่ตั้งตระหง่าน ด้วยกำแพงและป้อมปราการอันแข็งแกร่ง เป็นเมืองที่ยากจะตีแตก การเข้ายึดครองเมืองตองอูไม่ใช่เรื่องง่ายต่อพระนเรศ พระองค์และเหล่าแม่ทัพทรงปรึกษายุทธวิธีอย่างรอบคอบ การจะเข้าตีเมืองตองอูที่แข็งแกร่งนั้น ต้องเลือกระหว่างการบุกโจมตีโดยตรง หรือการล้อมเมืองเพื่อบีบให้เมืองตองอูนั้นยอมจำนน กองทัพอยุธยาตั้งค่ายล้อมเมืองตองอูไว้โดยรอบ สร้างป้อมปราการชั่วคราว และเตรียมเครื่องมือพร้อมเข้าตีอย่างเต็มที่ ในขณะที่ทหารตองอูก็พร้อมที่จะป้องกันเมืองอย่างสุดกำลัง การล้อมเมืองดำเนินไปอย่างยืดเยื้อ การเข้าตีหลายครั้งไม่เป็นผลสำเร็จ กำแพงและป้อมปราการของตองอูนั้น แข็งแกร่งเกินกว่าที่จะทะลวงผ่านเข้าไปได้ ความพยายามเข้าตีหลายต่อหลายครั้งไม่เป็นผลสำเร็จ เหล่าทหารสยามต้องถอยกำลังกลับมาที่ค่าย ด้วยความเหนื่อยล้าและบาดเจ็บ กำแพงเมืองตองอูยังคงตั้งตระหง่านท้าทายอยู่เบื้องหลัง วันเวลาที่ผ่านไปในการล้อมเมืองนำมาซึ่งปัญหาใหญ่หลวงกว่าการสู้รบ นั้นคือการขาดแคลนเสบียงอาหาร เส้นทางขนส่งที่แสนยาวไกล ทำให้กองทัพอยุธยาเริ่มประสบปัญหาความอดอยาก นอกจากปัญหาเรื่องเสบียง โรคภัยไข้เจ็บยังได้กลายเป็นศัตรูตัวฉกาจที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในค่าย ทหารล้มป่วยและเสียชีวิตลงเป็นจำนวนมาก มากกว่าการสูญเสียจากการรบเสียอีก เหล่าแม่ทัพนายกองเข้ากราบทูลรายงานสถานการณ์อันเลวร้ายต่อพระนเรศ ทูลขอให้ทรงพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยึดเมืองตองอูในสถานการณ์เช่นนี้ สมเด็จพระนเรศทรงรับฟังด้วยพระทัยอันหนักอึ้ง ทรงตระหนักดีว่าแม้จะมุ่งมั่นเพียงใด แต่หากกำลังพลอ่อนล้าและขาดแคลนปัจจัยสำคัญ การยึดเมืองก็แทบเป็นไปไม่ได้ ในราวเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พระนเรศมีพระบรมราชโองการให้ถอนทัพกลับคืนพระนครศรีอยุธยา คำสั่งอันหนักแน่น เพื่อรักษาชีวิตไพร่พลที่เหลืออยู่กลับสู่สยาม การถอนทัพดำเนินไปอย่างมีระเบียบวินัย แม้จะไม่บรรลุเป้าหมายในการยึดเมืองตองอู แต่การที่กองทัพอยุธยาสามารถเดินทางไปถึงใจกลางพม่า และล้อมเมืองใหญ่ได้ ก็แสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพของสยาม แม้ภารกิจตีตองอูจะไม่สำเร็จ แต่การทัพครั้งนี้คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ ที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ ความเด็ดเดี่ยว และความเป็นนักรบที่แท้จริงของสมเด็จพระนเรศและทหารสยาม